วิธีการที่เราใช้ในอดีตที่ผ่านมาจะแก้ปัญหาใหม่ในอนาคตยากขึ้นเรื่อยๆ ในมุมมองของ RISC Sustainnovation หมายถึง collaboration ครับ คือการทำงานระหว่าง disciplines ระหว่างนวัตกร ระหว่างมืออาชีพที่หลากหลาย เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ
พูดถึง Sustainnovation เนี่ยก็ต้องนึกถึง Innovation ก่อนนะครับ Innovation ก็ต้องเป็นเรื่องของความใหม่ดี แล้วก็มีผู้ใช้ประโยชน์ที่ชัดเจนนะครับ เมื่อเราพัฒนาสิ่งนี้ออกมาแล้วเนี่ยอันนี้คือ Innovation แหละ แต่ว่าเวลาเราพูดคำว่า Sustainnovation เนี่ยนอกจาก 3 สิ่งนี้แล้วเราต้องมีเรื่องของการคิดเพื่อโลกด้วยครับ คิดเพื่อโลกเนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยครับ คิดตั้งแต่ออกแบบไปจนถึงการผลิตสิ่งที่เป็นนวัตกรรมออกมา สุดท้ายต้องไม่สร้าง waste ให้กับโลก ในส่วนของตัวอย่างนะครับที่เป็นเรื่องของ Sustainnovation ในฐานะนักชีววิทยาเนี่ยผมก็มีการศึกษาเกี่ยวกับการใช้ต้นไม้หรือไซยาโนแบคทีเรียในการฟอกอากาศนะครับเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นเทคโนโลยีที่เรียกได้ว่าเร็วที่สุดในการบำบัดหรือว่ามีประสิทธิภาพสูงที่สุดแต่มันเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในระยะยาวได้อย่างปลอดภัยกับโลกซึ่งอันนี้เป็นประเด็นที่ เวลาเราจะพัฒนาอะไรเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพเพียงอย่างเดียวเราต้องมองไปถึงความยั่งยืนแล้วก็การใช้ธรรมชาติบำบัด จริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยมีทรัพยากรธรรมชาติที่เยอะมากเมื่อเทียบกับต่างประเทศเนี่ยนะครับประเทศไทยควรจะเป็น ผู้นำในการพัฒนา Sustainnovation เราต้องก้าวเข้าสู่ การพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้เราคงมองเรื่องของผลกำไรเพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราอาจจะต้องมีความสมดุลระหว่าง การเงินแล้วก็เรื่องของการรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมนะครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนนะครับหรือจะเป็นเรื่องของภาควิชาการหรือประชาชนทุกคนล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นหน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่งในการผลักดันสิ่งที่เรียกว่า Sustainnovation นะครับ
อยากให้ร่วมมือกันคิดค้นวิธีการใหม่ๆ เพื่อแก้ปัญหาที่รุมเร้าเราที่มากขึ้นทุกวันทุกวัน พวกเราอยากให้หนังสือ Sustainnovation เล่มนี้เกิดประโยชน์ในวงกว้าง เพื่อมาช่วยกันแก้ปัญหาแบบยั่งยืนดาวน์โหลดได้เลยครับ